ต่อไปชุดที่สี่ เป็นเกาะตะเคเคเตเลเกเต เค คือ อันนี้คือเว้นแกปไว้ที่เป็นตัวตัว S สองตัว คือเว้นแกปไว้ เกาะตะ เค เค เตเลเกเตเค เตเลเกเตแล้วก็ตัว A ก็ให้ไปดูที่ A เหมือนเดิมเป็นเกาะตะ เค เค เตเลเกเตเค เตเลเกเตเกาะตะ เค เค เตเลเกเตเกาะตะ เค เค นานาเกาะตะ ต่อไป บรรทัดที่ ชุดที่สามบรรทัดที่สามเกาะตะเกเกเตเลเกเตเหมือนกัน ก็คือ เค เตเลเกเตตัว D ให้ไปดูที่ชุดที่ D เป็นเกาะตะเกเกเตเลเกเตเค เตเลเกเตเกาะตะเกเกเตเลเกเตเกาะตะเคเคนานาเกาะตะ